ขอโทษแล้วไง คล็อปป์เดือดหลัง VAR ทำงานผิดพลาด เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกโรงแสดงความคิดเห็นหลังจากที่องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษออกโรงยอมรับว่าทีมงานผู้ตัดสินทำงานผิดพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์1-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์สุดสำคัญดังกล่าวครับเกิดขึ้นในจังหวะที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์จ่ายบอลให้กับหลุยส์ ดิอาซหลุดเข้าไปซัดประตู แต่ทว่าไซมอน ฮูเปอร์กรรมการในสนามและทีมงาน VAR แทบไม่เสียเวลาในการวิเคราะห์และยืนยันว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า อย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมองค์กรเปาต้องแบกหน้าออกแถลงการยอมรับระบบ VAR ทำหน้าที่ผิดพลาดและขอโทษสโมสรลิเวอร์พูลจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทีมของพวกเขา โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ครับเปิดใจหลังจากได้รับทราบการชี้แจงของ PGMOL ว่า เราไม่ได้แต้มมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีการตัดสินถูกต้อง 100% แต่เราก็คิดว่าเมื่อมีระบบ VAR เข้ามาช่วยมันอาจจะทำให้อะไรหลายๆสิ่งง่ายยิ่งขึ้นนี่เป็นการเปลี่ยนจังหวะโมเมนตัมของเกมเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ครับเจนคล็อปป์ยังกล่าวหลังถูกถามจังหวะที่กักโปบาดเจ็บต้องใช้ไม้ค้ำว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นผมยังไม่รู้เขายังต้องใช้ไม้ค้ำเขาทำประตูได้แต่หลังจากนั้นหลังจากที่ทำประตูได้เขารู้สึกเจ็บมากขึ้นมันเป็นผลมาจากจังหวะฟาวล์ก่อนหน้านั้นโดยในรายงานครับระบุเพิ่มเติมว่าอาจเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซึ่งอาจทำให้ต้องพักยาวแต่ยังไม่มีรายงานออกมาจากสโมสรอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันผมอยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tadgame ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ